เดี๋ยวขออนุญาตชน
โอ้ได้ครับเอายังครับ
อ๋อครับผม
ขอ
ทำจอครับ
เอ่อเอ่อซี่โครงย่างนะคะ
ครับ
ฝีมือจากพี่แน่โอ้โหอันนี้ชิ้นเล็กแล้วเหรอคะ
ส่วน โอ้โหนี่นี่เล็กมากแล้วเนี่ยขออนุญาตนะครับปึ้ง
ใช่ นี่เล็กนั่น
อืม อืมนั่นแหละแม่ลองดูผักก็มีแม่
ซอยจุ
เออ
ตอนแรกตอนแรกแม่แม่เข้าใจว่ากินหอยจุ๊บ
ลุยค่ะ
ขอชิมก่อนเลยนะคะทุกคน
เอาเลยครับเอาบูชูรูเอาเลยครับ
นี่
ครึ่งขวดแล้ว
ขวดแล้ว
น้ำใสใจจริง
น้ำจากแม่
เดี๋ยวน้องเขาจะตั้งแคมป์เราให้เรากินกาแฟแบบชิลๆนะครับ แล้วก็ช่างขวัญจะเอาจุ ให้พี่ชายกินพี่ชายบอกว่าชอบจุมากนะ โอเค ขอบคุณครับ <laughs> บรรยากาศดีนะอันนี้คือเป็น เป็นโต๊ะนั่งอ๋อคุณพ่อมาเนาะคุณพ่อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมคุณพ่อน้องมิวสิกนะ คุณพ่อเมื่อกี้มีคนแซวน้องมิวสิกครับขอยืมมีดสักทีได้ไหมพ่อ <laughs> จะมาปาดจุจะกินจุกัน ไม่เอาหรอจะจะยืมมีดคุณพ่อมาปาดเนื้อกินจุ
คุณพ่อก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะคะ ของพี่แน่
นะครับ
อ๋อขอบคุณครับคุณพ่อ
ดูช่องของพี่แน่ตลอดเลยค่ะ
ครับ
ที่ได้เจอวันนี้นะครับผม
อาเจอคุณพ่อคุณแม่ ครับขอบคุณเช่นกันครับคุณพ่อ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะกินกาแฟนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไม่
กินจุจริงๆนะ
ครับเดี๋ยวกินจุ
กินจุนะ
แต่พี่ชายเอกชัยเขาชอบจุด้วย
เออแต่ถ้าเอามีคุณพ่อมาจุนี่ก็ตัวใครตัวมันนะ น้ำเดือดแล้วนะครับ
ครับ
เดือดละ เราจะดริปกาแฟนะครับ เดี๋ยวมิวสิกจะทำแก้ว
อันนี้จะชงชา
ชงชานะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เอาที่ชงชามา
อ๋อครับเราต้องไปตัดไม้ไผ่มา หมายถึงว่าต้มน้ำหรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมคุยกับน้องมิวสิกนะครับว่าเห็นมิวสิกไปหารถด่วนได้เยอะจริงๆเลยไม่รู้ไปหาที่ไหนมิวสิกปกติแล้ว
นู่นค่ะ
ยอดเขานู้นเนาะ
ใช่ค่ะ ยอดเขานู่นเลยค่ะ
อ๋อ นู่นนะครับ
ต้องเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ
ครับอืม
จะมีรถด่วน ที่เยอะอะค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าการหารถด่วนในชุมชนบ้านน้องมิวสิกนะคะ
ครับ
จะไม่หาหมด
ครับ
คือจะเก็บเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อที่ปีต่อปีเราจะได้มีกิน ถ้าเกิดตัดหมดเลยก็จะไม่มีกินค่ะจะไม่เหลือให้เรากิน
อืม อื ม ครับ
แล้วก็ เอ่อ อย่าง อะไรนะ หน่อใช่ไหมคะช่วงที่ฝนตกหน่อจะขึ้นมาค่ะ
ครับ
หน่อที่ออกใหม่อะค่ะ อันนั้นก็จะไม่เอาหมด
ครับ
เพื่อที่
ครับ
เอ่อ ลด เอ่อ หนอนไม้ไผ่อะค่ะ
ครับ
มันจะไปเข้าไปอยู่ในหน่อ เอ่อ หน่อที่ใหม่
นอ ครับ
ใช่ค่ะ ก็เลย
อืม
พยายามบอกชาวบ้านด้วยค่ะที่เขาหาหน่อขายอะค่ะว่าอย่าอย่าหาแบบจนหมดนะคือเผื่อไว้ให้หนอนรถด่วนเข้าไปอยู่ปีต่อปีเราจะได้มีหนอนไม้ไผ่กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนหมดเลยอ่า ครับ ครับ
พอหาหมดก็ไม่มีให้กินแล้วค่ะ
ได้ครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะว่าแล้วทำไมถึงเยอะอยู่
ใช่ แต่ว่าไปหาทีก็ไปหาแบบอย่างนี้เลยนะคะ
บนดอยด้วยนะ เดินไกลไหมประมาณว่าเออใช้เวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ คือทั้งวันนะคะ
อ๋อทั้งวันเลยนะ
ใช่ทั้งวันแล้วคือเราต้องห่อข้าวไปกินด้วยค่ะครึ่งวันนี่ไม่ได้
หนักอยู่ครับโอ้น้องฟิงค์สนใจไหม
<chuckles>
นี่ทีมงานที่
ไปลุยด้วยกันไหม
เอาไปเขาเดินป่าเก่งอยู่ <laughs> ยิ้มเลย
<chuckles> ไปลุยด้วยกันไหมคะ
<laughs> เธอยิ้มเลยเธอต้องมาอยู่สักปีหนึ่งเธอจะได้เก่งเออนานนะครับเดี๋ยวเราจะกินกาแฟนะครับนะตอนนี้คือแคมป์ของน้องเขาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองดูชิลมากนะครับอันนี้คือเดี๋ยวพี่ชายบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเขาจะมาตกปลาในบ่อบ่อแล้วมีปลาบึกไซส์สิบโลแล้วก็พวกปลาอื่นๆอีกครับเนี่ยคือผ้าผมมีเบ็ดเขาให้ตกได้อยู่นะครับแต่ครั้นี้ไม่ได้เตรียมมาไว้โอกาสหน้ามาแคมปิ้งก็ดีนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นโซนที่ชิลเลยเพราะว่าอากาศเย็นดีครับขนาดตอนนี้คือประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับทุกคนแต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์นี่ไม่มีนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรากินกาแฟนะครับนะเดี๋ยวจะไปดูส่วนของน้องเขาต่อส่วนของน้องเขาก็จะมีพวกผลไม้รากไม้แล้วก็จะเป็นพวกการเลี้ยงหมูป่าอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดมันได้อยู่ในสภาวะที่อุดมสมบูรณ์หรือว่าแม้กระทั่งอากาศดีๆอาหารแบบครบถ้วนเงี้ยผมว่าเนื้อมันน่าจะดีครับเขาก็เลี้ยงเป็นอาชีพแล้วก็เลี้ยงเป็นในส่วนของการนำมาเป็นอาหารด้วยนะครับทุกคนโอ้จะมาชิมกาแฟน้องมิวสิกนะครับเขามีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยนะครับอบูซูรูนะครับ Coffee นะครับแล้วเขาก็จะมีชาอีกต่างหากอาชานี่ใช่ของน้องมิวสิกไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่านี้ชาหนูใส่จะใส่ถุงถุงอันนี้ค่ะไม่ได้ติดแบรนด์เอาไว้แต่หนูจะจะขายแบบแบบเนี้ยค่ะคือให้ลูกค้าไปไปฉีกซองแล้วคือสามารถชงได้สะดวกเลยเป็นถุงถุงแยกไว้แบบเนี้ยค่ะ
อ๋อใช่หมดเลยนะ ครับ ห่อ อ๋อเป็นห่อ อ๋อ ครับ
แต่นี่เป็นชาอูหลงหอมหมื่นลี้นะคะเดี๋ยวหนูจะให้ลองชิมดูค่ะ
อืม ชอบกินไหม
ปกติดื่มชาไหมคะ
ผมมาดื่มทุกอย่างทั้งชาทั้งกาแฟแต่ว่าหลานสาวดื่มไหม
อ๋อดื่มได้ค่ะ
เออ
อืม
อันนี้พี่ก็ชงแบบ original เลยเห็นไหม
ใช่
น้ำต้มนี่ก็คือน้ำต้มเตาฟืนแล้วก็ใช้
กระบอกไม้ไผ่เลยค่ะ
ใช่เป็นตัวชง
อืม
ห่อไม้ไผ่ต่างหากเลยนะนอกจากห่อมือลีแล้วอะ
ใช่ค่ะ
อืมออร์แกนิกสุด
นี่แหละมากับสาวดอยต้องได้กินของแบบนี้แต่ว่ามากับลุงต้องได้กินจุ <laughs> แต่น้องคนนั้นไม่กินแต่เราจะกินกันในกลุ่มแก๊งคนขี้เมาเพราะเขามีกระท่อมตาเยิ้มแล้วนะครับเมื่อกี้ไปสอบถามมาเรียบร้อยแล้วพิสูจน์กิน จริงขนาดนั้นเลยอ่ะ
อือหือ
อืม
พี่จะขอดมบ้างได้ไหมครับ
หอมมาก ได้ได้ค่ะ
อืม
โทษนะครับขออนุญาตนะครับ
ได้ได้ค่ะ
แฟนคลับน้องมิวสิกจะว่าผมนะผมจะดมชา อืมหอมมากเลยอ่ะ
<laughs> เป็นชาอูหลงหอมหมื่นลี้ค่ะ
อ๋อนี่เป็นชอ
ใช่
อืมช่างขวัญดมบ้างครับ
ถือว่าเนี่ยหอมเหมือนลิจริง
ดมดมดมไม้ไผ่ หอมไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้
ไม่มีเลย
อันนี้เป็นแก้วเหล้าขาว
อ๋อ
ครับ
อืมหอมครับหอม
หอมนะ อันนี้จะเทให้พี่ชิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า
ชิมชาชิมกาแฟ
ขับรถมาเหนื่อยๆทั้งทีแล้วก็ถนนก็ไม่ดีด้วยเดี๋ยวลอง
ใช่ครับ
จิบชาให้ให้สบายสบายผ่อนคลาย
อ่าฮะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
หอมมาก
อันนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันมันชงจากอันนี้ก็เลยแบบ
หอมมันชนจากเยื่อไม้ไผ่
ครับ
หัวไม้ไผ่แต่มันก็หอม หอมผสมกันนะผมว่า
ใช่ ชื่นใจ
ชื่นใจ
ไม่ได้บอกเลยเมื่อกี้ท้องร้องจอกจอกเวลาคุยกับน้องมิวสิกน้องเขาคงตกใจว่าเสียงอะไรวะ
อ่า เมื่อกี้อะลองครับ
เออ ใช้ได้นะ
อันนี้เรากินแบบหอมก่อน
จริงๆอย่างนี้มันต้องมีกาแฟ มันต้องมีเหล้าขาว
ใช่ครับ
มันต้องมี
ใช่ อะไรปิ้งย่างกับแกล้ม
กับแกล้มอะไรเงี้ยได้อยู่นะ
เดี๋ยวได้ขอย่าง
อืม
เรา
ย่างหมูเหรอคะ
ไม่ย่างย่างเนื้อซี่โครงเนื้องัว
ได้ครับ ซี่โครง
อ๋อ
ทั้งจุแล้วก็ซี่โครง
อ๋อซี่โครงเนื้อวัว
ใช่เดี๋ยวเอาเอา
แต่คนเมืองเขางัวใช่ไหมคะ
ผัดมะละ งัว
ไม่ขอคนเดียวครับ
งัวงัว
พี่ก็เรียกวัวค่ะ
งัว อันนี้คนเมืองไงงัว
อ่าครับ
จะเป็นงองู
น้องมิวสิกเรียกอะไรวัวใช่ไหมครับ
อ่า
วัวค่ะ
วัว ไม่ต้องถามก่อนน้องมิวสิกมีเวลาอยู่กับเราหรือเปล่าเผื่อเขาจะไปทำไร่ทำนาทำสวนเปล่า
ไม่
ตอนแรกก็ว่าจะวันนี้จะไล่เก็บอ่าเมล็ด
ใช่ครับ บรรยากาศ
กาแฟค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ
ที่สุกแล้วจะเก็บเก็บไว้ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตชน
โอ้ได้ครับเอาได้ครับ
อ๋อครับผม
ขอ
ทำจอครับ
เอ่อ
ครับครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เช่นกันครับยินดีที่รู้จักเช่นกันทู
<laughs> เขาบอกว่า เอ่อจิบชาไปด้วยสนทนาไปด้วยมันมัน มันเป็น feel แบบ
ได้อรรถรส อ่า
ครับ
ได้อรรถรสจริงๆ
ครับ
พี่ไม่ได้จิบจากพี่หมดแล้วจ้ะ <laughs> พี่กระดกหมดแก้วเลยความเคยชินความเคยชิน
เติมได้ครับเติมได้เติมได้นะเดี๋ยวผมก็จะเติมหอมอยู่
แน่นอนแล้ว
อืม
หอมๆค่ะ
อืม อันนี้ของฝากน้องมิวสิกนะครับ อันนี้จะเป็นเบเกอรี่จาก ที่บ้านช่างขวัญนะครับ เป็นที่ร้านกาแฟ กลัวน้องมิวสิกผอม คุณดีมาก ไม่รู้ว่ากลัวอ้วนหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าพี่พี่ขวัญคะคุณแม่บอกว่าพี่ขวัญน่ะทำไมไม่บอกว่าพี่อันแน่มาเตรียมตัวไม่ทันนะวะ <laughs> จะได้เตรียมตัวกว่านี้
โอ้
แม่แม่จะทาลิปเหรอครับ
อันนี้ส้มจาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ที่ ครับ ไม่รู้ว่าที่นี่มีหรือเปล่าแต่ว่าพอดีซื้อมาจากข้างล่างเนาะ
อ่า
อยู่บนเขาเหมือนกันแต่ว่าคนละลูกกับที่นี่
เฮ้ยลูกใหญ่นะคะ
อยู่ที่เชียงดาวจ้ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
เปรี้ยวดีจ้ะ
วางตรงนี้เลย
<laughs> อันนี้เบเกอรี่นะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้
มีของมาฝากเยอะมากเลยอ่ะ
นี่อันนี้เด็ดสุดจ้ะ กินด้วยกันจ้ะ
อันนี้ อันนี้คือน้ำแร่นะ
น้ำแร่
ใช่ค่ะ
กินได้ไหมเอ่ย
<laughs> น้ำแร่ได้ได้ค่ะ
ได้นะแต่ว่าต้องกินจุก่อนนะครับ
ต้องต้องกินแบบต้องมีแก้วใช่ไหมคะ
ใช่จากแก้วมีอยู่เดี๋ยวต้องตำจอกคนละทีจ้ะนี่นี่นี่ดูนี่ช่างขวัญ้
แก้วเล็กๆโอ
อันนี้ย่างได้ไหมเอ่ยหรือว่า
ได้ได้ค่ะ
นี่โอ้อันนี้อันนี้คือจุนะ
อันนี้ อันนี้คือ
จุ
จุจ้ะ
แต่เดี๋ยวต้องมายำก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ยำครับสดๆเลย
กินอย่างนี้เลยจ้ะ
ฮะ
กินสดๆเลย
กินสดๆนี้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่
ใช่
อู้ <laughs> หนูไม่เคยกินเลยค่ะพี่
กลัวไหม
เดี๋ยวลองลองกิน
ก็นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กิน
ถ้าลองแล้วอาจจะติดใจในวันหน้าได้บอกพี่แน่จ้ะ
ใช่ จุ
เอาอีก
เอาเอามาเพื่อหนูด้วย แต่อันนี้จะย่างให้นะครับ
<laughs> ได้ได้ค่ะ
นะครับ ไม่เป็นไรจ้ะมิวสิก
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชงกาแฟเลยจ้ะ
อันนี้อันนี้จะไม่หมักอะไรเลยใช่ไหมคะแต่ว่านี่เดี๋ยว
มีมีมีผงมาลาจ้ะเดี๋ยวอันนี้ทำน้ำจิ้มได้
ถ้วยจาน เอามาเชื่อจะโถย
เดี๋ยวจะหมักมาลาย่างนะครับทุกคน อันนี้เป็นเนื้อสดๆนะครับ
ให้ป๋า นั่งไว้ นั่ง ไม่นี่สบายกว่า
ช่างก่อนบอกไม่ต้องล้าง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาว
ไม่ล้างเดี๋ยวมันจะนี่มั้งครับเนื้อไอ้รสชาติมันจะเสียมั้ง
ใช่นะครับเราจะมีพริกผงมาลาจากประเทศจีนจริงๆแล้วเนี่ยซื้อมาจากจีน ครับคุณแม่อ๋อคุณแม่บอกตรงนี้เลย
ค่ะ
นี่ จานธรรมชาติ ดูกันเน้นๆเลย น้องมิวสิกจะเป็นผู้โชคดีที่เป็นหนึ่งในร้อย คนที่ได้กินฝีมือของผมนะครับผมไม่เคยทำให้ใครกินมาก่อนนานแล้ว อู้เนื้อสวยมากเลยปิ๊ง ดูดิ
เอ่อซี่โครงย่างนะคะ
ครับ
ฝีมือจากพี่แน่ <laughs> โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ครับใช่ พี่ทำให้ไม่เกินสิบคนน้องหลานสาวเพิ่งเคยได้กินครั้งเดียวนะครับ <laughs> มิวสิกน่าจะเป็นคนที่สองครับ
มิเช่ก็เอาแม่พูดมาละปัญญามาแฮ
มีมีดไหมครับพี่ยืมมีดหน่อย เหนียวนะพี่มาลาจีน อือเป็นภาพบาดตาบาดใจคนดูน้องมิวสิกมากเลย ขอบคุณครับมิวสิก อ่าเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่มีถุงมือ
บามอมบายูทูบรู้มองว่าน้ำยามอหอเบื่อ
<laughs> คุณแม่บอกว่าปกติเนี่ยได้เห็นแต่
ครับ มิวสิกทำ
ลง YouTube
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าได้เห็นพี่แน่แต่ YouTube วันนี้ได้มาเจอตัวจริงเนี่ยโอ้โหคุณแม่บอกว่าพี่ขวัญนะพี่ขวัญทำไมไม่บอกว่าพี่แน่มา
เอา
ต้องทำเซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
<laughs> เตรียมตัวไม่ทัน <laughs> เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลย
อ๋อแล้วครับ งั้นดีนะครับแม่ให้ผมเตรียมมาเองมันก็ดีครับ
<laughs> โอ้โหแม่ ดูน่ากินมากเลยอ่ะ
ยังไม่สุกจ้ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบคือหนู ที่บ้านนะคะยังไม่เห็นแบบ ใช้แบบผงหม่าล่าเนาะแม่เนาะหมักหมักย่างอย่างนี้นะคะปกติจะทาเกลือย่างเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ดีเลย
วันนี้ได้ลองกิน
ผงมาล่าจากจีนจริงๆครับเนี่ยพอดีพี่เอามาจากแม่ฮ่องสอนพอดีมันติดชายแดนเขาเอามาขายพี่ก็ซื้อเก็บไว้มันจะอร่อยอยู่ครับ
สูตรใหม่ อืมโอ้โหมันเผ็ดไหมคะ
ก็เผ็ดครับน้องมิวสิกกินได้ไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
ได้นะ
น่ากินมากเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะย่างให้เนาะ
ตักแก้วก่อน
จ้ะ นี่
อืม
เอาวางเลยก็ได้ครับ
พริกจากอะไรนะฮะ
พริกจากประเทศจีนครับ
จีน ก็แต่ย่างจากลาวครับ
นี
คน่ทำจากไทยครับ
หน้าตาเหมือนชนเผ่าพีตองเหลืองนะ
ฮะ
หมายถึงคน
ไม่ผมเหมือนปะปะกะยอไง
เออนั่น
ยังไม่ได้ซื้อชุดเลยเนี่ย
โชว์โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย นั่นเออนี่
อ๋อทาน
อ๋อถังอ๋อมีถัง
ทานแล้วทาน
อ๋อ
อ๋อเป็นเป็นใส่
โอเคครับ
อ๋อ
อืม
เอามืออาชีพ
หอมเลย
อแดปอแดปหมด
อืม อืม
เรียบมือ
เดี๋ยวน้ำสิจะดริปกาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองให้พี่อันแน่ลองชิมดู เพราะว่าเห็นว่าใส่กาแฟอยู่ด้วยใช่ไหมคะเป็นใส่กาแฟด้วย
ได้ครับ ใช่ครับ อืม
ไม่รู้ โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็น
ใช่ลมเย็นมากครับ
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำ
ได้ครับ
ใช้ ฟืนต้มเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะทำอะไร อาจิบิลองอ่ะ
โอ้ย ขาวัวเริ่มมาแล้วครับหอมเลย
เดี๋ยวขอโทษนะคะ
ได้ครับน้องมิวสิก
อยู่กับธรรมชาติก็ต้องแบบ feel อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ครับ อืม โอ
ว้าว
้
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ ตื่นเต้นครับตื่น
ไม่รู้เรื่องอะไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
เต้นครับ
เออ
เรื่อง
โต๊ะมันเล็กครับ
มือมือสั่นค่ะตื่นเต้นได้ได้ชงได้ดริปกาแฟให้พี่ได้กิน
เดี๋ยวพี่ก็จะมือไม้สั่นเยอะ ไม่ใช่นะ
นะ
อยากกินเหล้าด้วย
อ่าสักสักเป๊กค่ะจะได้ไม่สั่นค่ะ
ใจเย็นๆกาแฟก่อนเราต้องแบบทีละ step
เนาะ
เพราะคุณแม่กำลังทำจอกอยู่คุณแม่ครับขออนุญาตดูจอกหน่อยเนาะ
อ้าว
อืม
ขอบคุณครับอันนี้จอกกาแฟนะครับ
จอกจอก
<laughs> จอกเหล้าอันนี้ของพี่จ้ะอันนี้ของอบูชูรูที่ทำให้พี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยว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 รอทีเดียว
ได้ได้ได้ค่ะ
ทีละอย่าง
พอได้กลิ่นไหมคะ
หอมครับ
ก็ก็เหมือนกลิ่นก็มาอยู่นะคะ
แสดงว่าเจ้าของชงบ่อยเขาถึงรู้ว่ากลิ่นหอมขนาดไหนดูรู้รีวิวด้วยอ่ะ พอดีควันมันเข้าหน้าพี่จ้ะ
<laughs> เหรอคะ
มันไปทางนู้นจ้ะ
ต้องแต่ว่าถ้า drip ถ้า drip กาแฟค่ะมันเหมือนแบบต้องใจเย็นๆต้องค่อยๆแบบ
ครับ
slow life มากเลยค่ะ
ใช่ครับ
มันต้องแบบมีเวลาว่างถึงจะมา drip กาแฟได้
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้า drip กาแฟเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ
นี่ก็แต่ว่าทุกคนมองที่น้องมิวสิกทุกคนเลยตากล้องเนี่ย
<laughs>
<laughs> พี่มองเข้าใจอย่างพี่กินเนี่ยพี่ก็ใช้เวลาอย่างเงี้ยครับเออ
ต้องค่อยๆจีบไป
อืมชิวๆอันนี้จิบอันนี้ยก
<laughs>
เข้ากันนะผมเคยแล้วช่างขวัญ
นะ
จริง
ไม่ได้
ตาแข็งกับตาค้างกับตาหวานพร้อมกันเลยสามอย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ไม่รู้ใครจะได้นอนไม่ได้นอนนะครับ
อืมเราต้องขับรถขึ้นดอยนะไม่ใช่อยู่แค่นี้นะเออเพราะวันนี้เขาไม่ว่างถ้าเขาว่างเราแคมป์ไปแล้วไงเราต้องไปขึ้นบนดอยกาดผี
ใช่ใช่ครับเดี๋ยว ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวไว้หาเวลาดีๆแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วค่อยมาทำ
อืม ครับ
ได้ครับ
ต้องมาตกปลาด้วยนะอ๋อ
หมูหันกีกัน
อืม
ทำหมูหันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืมหมูป่าด้วย
อืม ดีครับ
อืม
ต้องค่อยๆใจเย็นๆแต่ว่าใจเย็นไม่ไหวแล้วอยากให้พี่อันได้ลองชิมเหลือเกินค่ะ
ได้ครับเอาทีละนิดก็ได้ครับไม่ไม่ไม่โอ้ระวัง
ลอง ได้ค่ะแบบจิบ
啊不，有弟弟来个那到那个饭，看我就不那了不一百个。
อืมเหมือนแก้วมันเป็นที่รองแก้วกาแฟของจริงนะนะ
อืม
อันนี้แก้วพี่มั้งอันนู้นแก้วหนูเนาะ
ๆใช่อันนี้แค่หนู นะคะ เอาแบบจิบๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
อืมหอมมาก ต้องถามเจ้าของว่าหอมขนาดไหนเพราะเจ้าของรู้ระดับเลเวล
อืม ตอนนี้ไม่รู้ว่าหอมไม้ไผ่หรือหอมกาแฟ
อืมเข้มกำลังดีคั่วกลางนะ
ใช่ค่ะคั่วกลางค่ะ เมื่อกี้ได้กลิ่นความเป็นชาด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้แก้วชาเหมือนกัน
อืม โหจมูกเขาดีมากเลยอ่ะ
อืม
ได้ทั้งไผ่ได้ทั้งชาได้ทั้งกาแฟ
อืม โอเคอยู่นะคะ
โอเคอยู่ครับ
<laughs> งั้นหนูก็อยากลองเหมือนกันนะคะซอยจุซอยจุหนูยังไม่เคยกินเลยค่ะเกิดมา
อ่า ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะจัดให้เลยอันนี้พี่ขออนุญาตเป็นคนทำให้นะ
ได้ได้ค่ะ
แต่ว่ามันต้องมีอะไรนะน้องฟิงอ่ะหนูขออนุญาตเอาน้ำไอ้นู่นมาก่อนจ้ะ
รอเลย อันนี้เหรอคะอ๋อน้ำแร่เหรอคะ
หนูต้องกินก่อนจ้ะ
ฆ่าเชื้อก่อน
<laughs> อ๋อต้องกินก่อนเลยเหรอคะ
เพราะว่ามันจะเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้พี่ให้เจ้าที่ก่อนนะครับอ่ะต่อไปก็คือหนูกับพี่แหละอ่ะแก้วหนูมาก่อน
ได้
เดี๋ยว
ได้อยู่นะ
เดี๋ยวนะครับ
ก็อาจจะได้อยู่
อันนี้คือของดีจากแม่ฮ่องสอนนะครับ พกมาเพื่ออบูชูรู
โอ้อันนี้อันนี้เยอะไปหรือเปล่าคะ
ด้วยความบังเอิญ เอาแค่จิบพอเท่าที่กินได้จ้ะ อันนี้แก้วไม่ใช้เอานี้ก็ได้ครับ
อืมกลิ่นหอม
แต่ว่าถ้ามันไม่ถึงมันจะไม่ฆ่าเชื้ออันนี้ดีกว่าอันนั้นพี่มาแลกกัน นะครับ อันนี้คือ
กลิ่นหอมนะคะ อือหือ
กินก่อนเอาคาไว้ก่อนก็ได้ครับอย่าอย่าพึ่งนะจ๊ะต้องต้องเอาเนื้อมาก่อน เนื้ออยู่ในช่างหวัน
<laughs> นี่ล่าสุดหนูจะใส่แล้วนะคะเนี่ย
อ่ะ อยู่ อยู่ในนี่ครับอยู่ใน
อืม <laughs> จะใส่แล้ว
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวนะฮะ
ถ้ากินทีแรกมันจะวูบว่าไปนานแล้วมันไม่มีอะไรมันจะแบบวูบทั้งตัวเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้นะครับขออนุญาตให้ทีมงานช่วยนะ คือกินอย่างนี้จริงๆเมื่อกี้พี่ไปกินที่เขียงมาแล้วหนึ่งหนึ่งคำ สองคำเนอะใหญ่ๆเลย
อืม อันนี้คือแบบต้องสดสดเลยไหมคะ
ลำใหญ่
ต้องสดครับ แล้วแล้วน้ำจิ้มเราทำยังเนี่ย
อ๋อ
ทำน้ำ
นี่ฮะนี่ไงฮะอยู่เออ
อ่ะเอามามา
เอาผสมก่อนเหรอคะ
ครับ
นะครับ
น้ำจิ้มจะเป็นครั้งแรกที่พี่ทำให้น้องนะเมื่อกี้พี่กินกับพริกลาบเลยจ้ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้เหมือนต้องแกะใหม่เลยหรือเปล่าคะ
ยัง แกะใหม่เลยครับ
现在一点一点两百来。
ของลุงเด่นเขานะวันนี้พริกลาบ
อ๋อลุงเด่นหนูก็ติดตามอยู่นะคะ
อ๋อ
เห็นอยู่ค่ะ ที่เป็นลาบแบบ ที่กิน
นั่นแหละครับนี่นะครับ
เออเจอ
ช่างขวัญบอกเลยนะพอไม่พอนะขมปีนะ <laughs> ขมพอก็เล่าเลยนะ แม่สนใจกินไหมครับ
เฮ้ยยาว
พริกลาบโรงเรียน
แม่บอกอุ๊ยลงก็ได้
เออจริงเหรอ ปอด
<laughs> จริง จริงค่ะ
ไม่มีข้าวคั่วนะเอาเท่าที่มีนะ
ถ้าที่มี
เดี๋ยววะเนี่ย
ดีใส่อีกหน่อยครับดีน่าจะอยู่
就从有啥个嘛，那多少把家弄的。
ใช้แบบ
ดีนี่จะขมไปใช่ไหมคะ
ฮะ
ให้มันคมๆครับ
จะขมหรือว่าต้องขมใช่ไหมคะ
ให้คมๆครับ
น้ำปลาเนาะ
ครับน้ำปลาครับ
อืม
พอครับ
อุ้ย
โอ้
ทั้งขมทั้งเค็มอ่ะ
ขนาดขนาด
มันจะ
ครับ
มันจะด้วยอันนี้คืออูมามิที่จะทำให้น้องอร่อยได้เอ้ยพอแล้วพอแล้ว ช่างขวัญเอาหมดห่อไหม
ไม่ต้องครับเดี๋ยวอร่อยเกิน เดี๋ยวอร่อยเฉย
อืม
อร่อยเฉย
อร่อยเชยช้อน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 
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อ
อือหือ
เราไม่สิ่งนี้คำเล็กๆก็พอมั้ง
คำเล็กๆก็ได้ค่ะ ประเดิมก่อนค่ะ
กินตับไหมครับ
ตับเหรอคะ
ตับอร่อย
น้ำลายลุงไหลเนี่ยลุงเห็นเนี่ย
โอ้อันนี้ชิ้นเล็กแล้วเหรอคะ
ต้น โอ้โหนี่นี่เล็กมากแล้วเนี่ย
ใช่ นี่เล็กนั่น
เล็กจริงๆอ่า
<laughs> โอ้โห
นี่แหละพี่กินเองเดี๋ยวน้องแบ่งๆไป พี่ชายกินคำใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวต้องมาออกกล้องเลยนะ เอาบางๆพอ
<laughs> พี่ชัยนี่ตัวยงเลยค่ะ เอฟ ซีตัวยง
อืม
พี่ชัยบอกโอ้ยดีใจมากได้มาเจอพี่อันแน่
อืม ดีใจมากได้กินจุ <laughs> นี่อ่า
<laughs> อื้อหือ
อันนี้ของลุงนะคำนี้ช่างขวัญด้วยนะ
ครับ
อู้ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นึกนึกว่าจะลืมกันแล้ว
ก็คือพี่พี่ของใหญ่น้องของเล็กไง
อืม
อืม อันนี้เดี๋ยวนะ มีมิวสิกใจเย็นนะ
ค่ะ
มีมิวสิกกลืนน้ำลายหรือว่าอะไรเนี่ย อะไรติดคอ้
โอ
เดี๋ยวเอาบางๆ
อุ้ยหนูยังไม่เคยกินเลยอะค่ะพี่มันมันจะรู้สึกยังไงคะ
เวลากินหนูต้องห่อ มันจะรู้สึกเอ่อ หอมเนื้อ เอาพี่กินคำใหญ่ๆให้ดูก็ได้อันนี้ของพี่ของมิวสิกกินคำเล็กๆพอ
ว้า อ้า ใหญ่มากเลยอะ
มิวสิกเอาคำเพิ่ม
อันนี้หนูก็คิดว่ายังชิ้นใหญ่ไปนะคะเนี่ยอ่ะหนูหนูอ่ะอ่ะแค่นี้พอ
อืม อ่าโอเคอ่ะ ขอโทษนะอ่ะหยิบเองก็ได้อ่ะ
อันนี้นะคะ
เออ แล้วก็จิ้มแจ่วมีผักด้วยผักก็หยิบเองเลยจ้ะ
นี่ ผักต้องห่อผักด้วยใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ครับ
ต้องห่ออย่างนี้ก่อน
ใช่มิวสิกลองดู
แล้วก็อย่างนี้เหรอคะ
ครับ
ใช่
โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิวสิกตำจอก
ฮะ อ๋ออันนี้เหรอคะ
จอกเออ ขออนุญาตนะครับปึ้ง
โอเคค่ะ
อืม
อ่า
<laughs> ของจริงอ่ะ เอาเลยครับ
เอาเอาเลยนะคะ
เอาเลยครับ
นะคะ
อืม บอกความรู้สึกได้นะ
ขมเลยหรือว่าไง
อืม
อืม หอมพริกลาบ
<laughs> ดูหน้าครับดูหน้า
ขมมากเลย
ผมเลย
อืม อร่อยแล้ว
ผมไหม สำหรับเรานี่โอเคนะครับ
นี่อร่อยมาก
อ่าฮะ
ต้องใส่พริกลาบไปหน่อยยังยังพริกลาบยังไม่ถึงดี
ยังไม่เผ็ดนะ
แต่ว่าอร่อยมากครับ
อืม
นะ
อืม
ก็เป็นถือว่าเป็นบรรยากาศดีกว่ากินผักนิดนึงก็ได้ครับแก้คาวถ้าคนไม่เคยกิน
คล้ายๆเดี๋ยวเราให้พี่ชายลองกิน
พี่ชายลองครับ
แต่ว่าหวานนะคะ คือเนื้อหวาน
อืม
ขออนุญาตนะ
ครับ
เนื้อหวาน
ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
ครับผม
ครับยินดีครับพี่ชายชอบคำเล็กคำใหญ่ครับ
<laughs>
เอาพอดีคำครับ
มันใหญ่เลยมันใหญ่เลยครับ
เอาใหญ่ก็ได้ครับ
เออ นี่ครับเอาพี่ชายเอาเอานี้นะเอาพี่เอาพี่ชายขออนุญาตมา
ครับผม ผมต้องใช้มือใช่ไหม
ขอกินด้วยกัน
ได้ครับใช้มือเลยครับเอาเอาแก้วพี่ชาย
ใช่ไหม
อ๋อครับ
อืม
ฆ่าเชื้อครับ
ผมครับ วันนี้เป็น
อืม
เป็นเกียรติอย่างมากวันนี้พี่แน่มาเยี่ยมถึง
ก็โอเคนะคะ
เช่นกันครับพี่ชาย
ครับโอ้ของครับ
เต็มแก้วเลย
โอ้โห ขออนุญาตนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ช่างขวัญมากินด้วยครับ
ครับ
อือหือ
เดี๋ยวนะ
ตีนติดจมูกเลยดิ
อืมเหมาะ
เหมาะ
สุดยอดครับ
เหมาะขนาด
อืมอีกะเหมาะเนี่ย
อืม
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกินซี่โครง
ผมครับผมผมครับผมครับ
ของครับเดี๋ยวรอกินซี่โครง
พ่อพ่อพ่อ
เนื้อย่างอีกทีหนึ่งเนาะพ่อทานไหมครับพ่อบายมือพ่อบอกอย่ามายุ่ง
พ่อ เนี่ย
พ่อบอกบ๊ายบาย
อย่ายุ่งอย่ามายุ่งกูพ่อบอก
พ่อ แม่แม่อยากชิมไหม
แม่ทานไหมครับ
จอมาบอก
ลองไหม
힘들자 홍
แม่
เอามา
ชิมนิดเดียวอ่
บอกลองอยู่
มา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 อ่าอ่า
าได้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 
เปิดประสบการณ์ใหม่เลยนะคะเนี่ย
ไหนแก้ว อันไหนแก้วของอาบูชูรู
알리 테가 하 디
อันนี้ของหนูค่ะยังไม่หมดเลยค่ะ
งั้นให้คุณแม่นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณแม่เอาคำเล็กคำใหญ่ครับ
마 지 거 파 야 돈 뭐 좀 몇 명
อืม อาจิจิดาจิบจิบ
응
แม่บอกมันน้อยไปเหรอครับ ฮะ
เอาแค่นี้ก็พอแม่เอาตับกับเนื้อพอ
자
เป็นบรรยากาศนะ
찝 찝 대
น้ำจิ้มมันอร่อยน้ำจิ้ม
โทษนะครับแม่
เอาแค่เนื้อ
알라 네 유
อืม
อ่ะแม่ลองหยิบเอา สามอย่างอะไรแม่
为什么为什么要有了？
อืมนั่นแหละแม่ลองดูผักก็มีแม่
ด้วยนะ
เป็นไงเขารู้สึก
อืมอร่อยค่ะ
เอ้ย
เฮ้ ย
ขอบคุณครับแม่ผมน้องไม่ใช่ครับผมครับ
อร่อยมาก
อร่อย
อ่า
ไม่ใช่ครับบอก
อร่อยค่ะ
ครั้งแรกเลยอามากี
ได้ได้
ดีๆมาเออโซจูอ่ะ
อืม
เออ
ซอยจุ
แม่แม่ว่านะ
ซอยจุ
ซอยจุตอนแรกตอนแรกแม่แม่เข้าใจว่ากินหอยจุ๊บ
เออ
แม่บอก
อ่า
กินหอยจุ๊บไม่ใช่เหรอ
อ๋อซอยจุแม่เดี๋ยวแม่รอกินไอ้นี่ทีนะไอ้นี่สุกคนมากินทีนะครับ
เจ้าเจ้า
ครับ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอกินไอ้ซี่โครง
แต่ว่าอร่อยอร่อยนะคะ
วัวย่างนะครับ
อ่า
มันมันอยู่ที่อันนี้ด้วยไหมคะ
ใช่อันนี้ยังไม่เต็มสูตร
ปรุงให้อร่อยแล้ว
ใช่
ครับ
ก็ เอ่อเนื้อก็ต้องสด
ใช่ต้อง
สด
แต่เนื้อหวานจริงนะคะแต่อันเนี้ย
สดจริงๆ ครับ
แล้ว
คือมันมันขมหนูไม่ค่อยชอบขมเท่าไหร่
ตับตับเคยกินยัง
ตับยังค่ะ
อ่าลองลองชิมตับครับเพราะตับมันจะ
น้องก็ว่าไปบังคับน้องเขา
ไม่ตับมันรสชาติมันจะหวานกว่า
ตับ
อ่ะอันนี้หนึ่งนะ
เนื้อ
อ้าวเหรอคะ
อาจารย์
ใช่ครับมันกินง่ายกว่า
ก็ต้องลองละค่ะงั้น
นิดนึงนะจ๊ะอ่ะ
ครับมันจะกรุบกรับกรุบกรับ
ช่างขวัญนี่ไปบังคับน้องแล้วเนี่ย
อืม
น้องต้องกินเหล้าขาวย้อมใจแล้วเนี่ย อ่ะเชิญเลยครับน้องอโบชูรู เออ พริกลาบโรงเรียนนี้หอมนะทำเล่นไป ดีขม
ถ้าตับจะอีกรสชาติหนึ่ง
อืม สโลแกนช่องน้องอบูชูรูอะไร อร่อยเฉย
ติดชม
มันเป็นแบบไงกรุบกรับหรือว่าไงเนาะ
เออ
อืม กรุบกรุบ
อ่ากรุบกรุบ
เออ นะครับเดี๋ยวเรากินของสุกดีกว่าอบูชูรูนะ
ได้ค่ะ
อืม
ตามนั้น
อันนี้ไม่ใช่แนว
อันนี้ไม่ใช่แนว
เออ
แต่คือเหมือนแบบกินเพื่อให้รู้
อ่ากินให้รู้
เออกินแล้วว่าเขากินอะไรกันวะจุจุจ๊ะจ๊ะ
แล้วน้อง แล้วน้องจะไม่กินอีก
คือแบบหลายคนกินแบบเห็นเห็นเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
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 ซอยจุซอยจุเรายังไม่เคยลองแบบเฮ้ยเขากินเข้าไปได้ไงอ่ะกลัววันนี้ก็มากินอืมอร่อยดีนะแม่รอบหน้าลองดูลอง
อืม
ลองมา
ลองแบบเต็มๆดูไหม
ลองดู
ก็ดีนะ
อ่า เอาแบบเนื้อสดๆครับ
ครับ
อืมอร่อยอร่อยค่ะ
หนูตอนนี้ซี่โครงก็สุกแล้ว
น่ากินมากเลยอ่ะ ดูค่ะ สุกแล้วซี่โครง
คนที่มา
นี่ อันนี้แหละเหมาะกับเราแล้วแหละ
ซี่โครงวัว
ผมก็ได้
<laughs> อันนี้คือเหมาะกับมิวสิกที่สุดนะคะ
ให้ก่อน
ใช
แต่ซอย่จุนี่ไม่ถนัด <laughs> อุ้ยแม่น่ากินมากหอมมากเลย
เจอกันมากครับ จริงอ่ะคนในไหนขวัญ
ลุยค่ะ
ขอชิมก่อนเลยนะคะทุกคน
เอาเลยครับน้องเอาบูชูโรเอาเลยครับ
นี่
อื้อหื
อือหือ
อ
น้องถนัด
นี่เสียง
ถ้าแบบต้องให้พวกเรานะใส่แข็ง
นี่จังเลยนะคะ
นี่เสียงกรุบกรุบ
ของสุกมาแล้ว
ของสุกมาแล้ว
แต่ว่าพวกเรากินของดิบเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวถามก่อนพี่ชายเมื่อกี้ คิดว่าช่างขวัญทำน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยจริงนะ
อร่อยจริงครับ
ผมเป็นคนทำครับ
อ๋อ
แต่ว่าต้องยกเครดิตให้คนนี้ครับ
ครับโอ
อ่า
ลุงลุ้งลุงเด่นครับ
คนลุงเด่น โอเคครับ
อืม
เดี๋ยวลงอะไรลุงเด็ก
ลุงเด่น
ลิ้น
ลิ้นพัน
เลือด
ลิ้นพันแล้ว
ลิ้นพัน
ลิ้น
ลุงเล่นลุงเล่น
ลุงเล็ก
แล้วก็พี่ลาบลุงเล่น
ไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
นี่แล้วก็ กาแฟเขาก็ทำให้เราตาแข็งไหมเราจะตาหวานก็
ใช่ฮะตาแข็ง
กาแฟของอาบูชูรูนะ
ใช่ฮะ
น้องมิวสิกนะ
เราเรากินตัวนี้ตาจะเคิมๆแต่พอเรากินกาแฟก็ตาก็แข็ง
ใคร
มันจะแย่งกันแบบนี้ครับ
เออนะ
นี่นะคะ
ขอให้พี่ชายเป็นพระเอกช่วยช่วยกันชิมนะ
อ๋อ
ชิมก่อน
อ่า
พี่ชายน่ารักมากเลยปกติพี่ชายออกกล้องไหม
ไม่เลยค่ะขี้
ไม่ครับ
หลังจากนี้
อาย
แล้วหลังจากนี้ไปเขาจะออกกล้องน้องมิวสิกบ่อยแล้วนะ
<coughs> เพราะเพราะว่าเจอไอ้สี่สิบชอบไอ้สี่สิบ้
เอ
พี่เนี่ยพี่เนี่ยพี่เนี่ยชอบชอบ
ย คือที่พูดผิวๆนี่คืออะไรรู้เปล่า
นี่
นี่นี่
พี่ชายโชว์หน่อยครับครึ่งขวดแล้ว
น้ำใสใจจริง
น้ำจากแม่ฮ่องสอน
ได้ยิ้มเลย ของดีจากแม่ฮ่องสอนพกมาเนี่ยครับ
อ๋อนี่ยังสอนอ๋อครับ
จะหมดแล้วเนี่ย นะครับเป็นบันทึกภาพที่ดีนะครับ
โอเค
ครับ
ขออนุญาตขออนุญาตให้อ่าพี่ชายชิมก่อน
อ๋อให้ผมแล้วครับพี่พี่ให้ชิมก่อนแล้วนะครับพี่
ใช่ครับเนาะเนาะ
ดูให้พ่อ
อ่า
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติ
เพียนได้ชิมก่อน
อ่า
ตอนนี้ลิ้นชามากเลยครับ
ครับ อ่าพี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญ
อืมจังขวัญจังขวัญ
พี่ขวัญ
ตามอายุเหรอครับ
ตามลำดับตามลำดับครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อชิมด้วยพ่อ
คุณพ่อครับ
ครับผม
พ่อกับแม่ยังไม่ชิม
เดี๋ยวพ่อพ่อมานั่งหัวโต๊ะนี่กันเลย
คุณแม่ชิมด้วยกันครับ
ครับ
คุณแม่ชิมจูแล้วชิมของดิบเอ้ยของสุกมันก็ได้ครับ
ครับผม
ลองดูนะคะ
เราเอาไปชูเลย
ไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวเอา
พี่พี่ขวัญ
เอาหนึ่งก่อนเออ
ขยันมาก
อืมบรรยากาศอบอุ่นนะครับผมรู้สึกว่าผมประทับใจในการต้อนรับของน้องมิวสิกซึ่ง
พ่อ
ไม่ได้นัดกันจริงๆนะ
พ่อ พ่อนั่งกลางได้เลยครับผม
ลุงขวัญทำเซอร์ไพรส์เนี่ย
เซอร์ไพรส์มาก
ครับ
เดี๋ยวจะกลับยังไงเนี่ยลุงขวัญเนี่ย
ของสุก เดี๋ยวผมก็จะทำเซอร์ไพรส์อีกครับ
นอนนี่เลย
อ๋อของสุก
ไม่ออกกลางเราเราเรานอนสลับกันตรงกลางแดดได้เลย
อ่ะ อยากอยากเล่นน้ำไหมครับ
อืม
กระโดดเล่นได้เลยนะคะ
คุณยานครับ
บ่อที่นี่ลึกไหมครับ
อืมต้องถามต้องถาม
ลึกค่ะ
พ่อพ่อ
พ่อ
อร่อยครับ
บ่อบ่อลึกไหมครับ
ลึกครับลึกครับ
อ๋อ
ให้เขากระโดดคนเดียว อร่อยนะพ่อเนาะ
ครับอร่อยครับ
อืม
นะครับอืม
อืม
อร่อยอ่ะ
เนาะ
ครับ
อืม
อร่อยกว่านี้อีก
อร่อยกว่านี้แน่นอน
อืมใช่ครับ
อ๋อ
โอ้น้ำจิ้ม
คุณแม่
<laughs> ไม่ยอมแล้วใช่ไหม
สุดยอดเลย
น้ำจิ้มสุดยอดเนาะ
อืมอืม
คุณแม่ชิมด้วยกันนะครับ
เยอะ ครับแม่
อืม รู้สึกอารมณ์คลื้มมากเลยตอนนี้
อืม ใช่
ครับ
พี่ชายชิมแล้วนะครับ
ชิมนะครับสุดยอดพี่เนี่ย
อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เห็นปะเนี่ย
ไม่เอานะครับ
รถตู้อะไรจัง
อืม
อ่า
อร่อยอร่อย
อร่อย
ถ้าอร่อยเดี๋ยววันหลังเราเอาหมูป่ามาทำแบบนี้นะพ่อเนาะ
อ๋อครับครับครับได้ได้ได้
อืม
หมูป่าที่ไหนครับ
ของแม่แล้วครับ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปดีกว่านะครับรู้สึกอบอุ่นมากเลย
ยอด
ยิ่งพูดก็ลิ้นยิ่งพัน
ลิ้นพัน
กลัวคนดูจะรู้ว่าเมาแล้วโดยเฉพาะน้องมิวสิกนะไม่ต้องกลัวนะพี่เมาแล้วพี่มีมีมารยาทครับไม่เหมือนพี่ขวัญนะ
ครับ
ขอบคุณน้องอบูชูรูมากเลยน้องมิวสิกนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ชายนะครับนะ
ครับ สวัสดีครับ ครับครับ ครับ
ไว้โอกาสหน้าพี่จะขออนุญาตไว้มาใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะ
ได้ค่ะ
อ่าออกไปพี่จะขอไปเดินชมสวนชม อ่าหมูป่าเพราะเห็นน้องเลี้ยงอยู่แล้วก็ปกติน้องขับรถก็ยากอยู่แล้ว
ได้ค่ะ
แต่พี่จะ test ตอนที่พี่เมาอ่ะพี่จะขึ้นไหวไหม พี่อยาก test มากเลยพี่จะทดสอบความสามารถของตัวเองเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับก็ฝากอ่าช่องอบูชูรู
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาอาบูซูรุสาวอาขาค่ะ
เออนั่นแหละพี่จะอาขาเกิลแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> วันนี้พี่จะสลับกับมิโตะเพราะเออเดี๋ยววันหน้าพี่ขออนุญาตชวนน้องมิโตะมาด้วยนะ
อ๋อ ได้ยินดีมากเลยค่ะ
มีโตมีโต
มิโตะจะมาอยู่แต่ครั้นี้ยเอออาพาสปอร์ตก็ขาดนิดนึง แต่งวันหน้าเดี๋ยวพี่จะพามาหาน้องเขาบอกเขารู้จักอบูชูรู
เออได้ ได้ค่ะก็ติดตามอยู่ค่ะ
นะ นะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ครับผมครับผม
ับ
ขอบคุณมากค
ครับไป
ะ
รับ
แล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เป็นมิตร
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ตอนเมา
<laughs>
<laughs>